มา มา ก็คือเหมือนว่าให้ไล่ฆ่านะทุกคน ไล่เหลือคนสุดท้ายคือชนะ ระเบิดไปแล้ว หน้าไง หน้าไง โอเคนะครับกลับสวัสดีกับทุกคนอีกเช่นเคย ตอนนี้เราอยู่ในเกม Eggy Party นะครับทุกคน หรือแปลเป็นไทยก็ Party ไข่นั่นแหละครับ เป็นเกม ผมแนะนำเลยนะช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นเกมที่บอกว่า เออเดี๋ยวลดเสียงก่อน เออ ใช่ เป็นเกมที่แบบว่าใช้แบบข้ามเวลาได้ดีเลยทุกคน แล้วเป็นเกมที่แบบว่าพวกไอคอนอะไรเนี่ยน่ารัก แล้วเป็นเกมที่เล่นง่ายนะจริงๆนะ แต่แต่ไม่ได้สปอนเซอร์ทุกคนอันนี้มาแนะนำนะโห เป็นเกมแบบข้ามเวลาได้เลย มา เกมนี้ก็จะเป็นคล้ายๆการเป็นการวิ่งแข่งอ่ะทุกคน เป็นการวิ่งแบบมาราธอนแข่งผ่านตามด่านอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย พวกกิจกรรมกิจกรรมเดี๋ยวคอยมารีวิวที่หลังนะครับ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูเลย ขอว่าจะโหมดมันเยอะมากเลยนะจริงๆนะคนดู โหมดเยอะจัดเลย เอาอะไรดีอะท้าทายไปใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ท้าทายดีมันต้องเป็นอันไหนอะ
Check out my antenna.
นี่ปั๊บแล้วก็ผ่อนคลายสนุก มันจะเล่นคู่เล่นทีมเล่นเดี่ยวก็ได้แต่ผมขอไปเดี่ยวแล้วกัน ไปกดเขาเริ่มปาร์ตี้ไป อืมจะรุ่งหรือจะรอดเนี่ยเกมนี้ก็มีให้โหลดนะครับทั้ง Android และ iOS นะครับ เริ่มเกมกันเฮ้ยไปครับเริ่มเกมกันครับอืมมันเหมือนเกมอะไรวะที่อยู่ใน Steam อะผมไม่แน่แน่ใจว่ามันคือเกมอะไรนะทุกคนแบบ แต่นานแล้วเกมเนี้ยแบบใน Steam นะแต่อันนี้มันมาทำเวอร์ชัน พี ซี น่าจะเป็นคนละค่ายนะทุกคนมาครับ จะรุ่งหรือจะรอดไป มาเราต้องขึ้นที่หนึ่งโอ๊ยชุบกระโดดอันนี้อะไรอะอ๋อผ่านด่านข้างหน้าขอกิ้งแล้วกันแซงครับเราต้องแซงอุ้ยอ๋อมันห้ามชนในนี้เฮ้ยนั่นไง
Egg for all, all for
ไปทางไหนดีไปทางไหนดีขอสักที่โอ้โหอยากได้จุดว้าวว่ะคนดูจุดว้าวมันเกียร์นะผมว่าเอ้ยอะไรอะโอ้โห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 ว้ามั่วว้ามั่วไปแล้วอันนี้อะไรอะกล่องเหรอนี่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือการกิ้งเฮ้ยทำไมผมไม่ขึ้นในนั้นวะอ๋อเฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นว่ะไปไปไปครับเฮ้ยระวังชนระวังชนมันสามารถอุ้มกันได้นะทุกคนอุ้มแล้วก็โยนทิ้งอะเกียร์เหมือนกันสนุกสนุกโอ้โหต้องกิ้งทันอืมทันไปด้วย
Eggy.
นี่กระโดดข้ามไหมปั๊บโอ้โหจะได้ปะกระโดดก่อนไม่เป็นไรครับเกมนี้เราอาจจะไม่ได้เข้าที่หนึ่งนะแต่ก็ยังแบบยังยังอยู่ในรอบอยู่ใครแบบเข้าช้ามันก็จะนับเวลาถอยหลังนะครับอันนี้อันนี้ก็สามารถดูเพื่อนอะไรได้โหมดวิญญาณนี่ขอมาป่วนก่อนวิญญาณป่วนได้ปะนี่ป่วนได้เหรอแต่มันไม่น่าจะดึงคนที่ยังไม่เข้าได้ปะคือผมว่าไม่น่าได้หรอกเพราะมันจะเกรียนเกินไปแล้วเฮ้ยชนเราเหรอนี่ไงที่เหลือตกรอบครับเรามันจะมีประมาณแบบสองไอ้สามด่านนะเกมหนึ่งแต่ไม่แน่ใจโหมดอื่นจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่ผมเล่นก็มีสามด่านอะนี่ต่อไปด่านที่สองนะส่วนสนุกฮาเฮนี่ นะครับ อันนี้คือทำอะไรอ่ะ อ๋อ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ หาเหรียญ หาเหรียญ นี่ไง นี่ไง นี่ไงคนดู ชุบ เก็บเหรียญครับ ให้ครบสิบห้าก่อน ใครครบสิบห้าก่อนก็จะชนะนะ ปั๊บ นี่ เอาห้าเลย ปุ๊บ ขอจุกก่อน ใครจะเข้าที่หนึ่งวะ เราเหลืออีกนิดเดียวครับ เออสักที่ สองแล้ว โห ผมเล่นใน iPad มันก็จะแปลกๆนะครับ นี่ไง แล้วขึ้นที่หนึ่งไง เข้าเป็นที่หนึ่งอันดับแรกไง อือหือ ไม่ธรรมดา เฮ้ย นี่เขาเดินอะไรของเขาวะเนี่ย เปลี่ยน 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 โอ้ใครช้า ใครเร็ว ใครได้นะลองดู เพื่อนเก็บซี่ เดี๋ยวผมมันหมดวิญญาณไม่ได้วะ เฮ้ย มันสามารถเปิดอันนี้ได้นะเว้ย คนดูเปิดเสียงได้เท่ๆวะ เสียงเดิม เสียงแหลม เสียงลุง อืม เสียงลุง เสียวสลังมากเลย ไปครับ โอ้ย พิมพ์ได้ด้วย อ๋อ นี่ไง มันจะมีใครเก็บได้ไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ไม่ใช่เราจะชนะเลยเหรอวะ ถ้าเราชนะเลยเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะ เฮ้ย เราจะแบบ แบบแชมป์โดยแบบงงๆ เฮ้ย คนนี้ก็จะได้ยศ อื้อหือ เรียบร้อย คนที่สองเข้าแล้วครับ มันเอาแค่สิบหกคนนะคนดู เดี๋ยวผมขอแบบตัดคลิปไปเลยละกันจะได้ไม่นานนะ มา อย่าบอกนะจะเข้ารอบแค่สามคน เฮ้ย เวอร์เกินไปหรือเปล่า โอ้ย เข้าแค่สามคนเหรอ เฮ้ย ห้าคนนี่ว่ะ เออใช่ เข้าห้าคน เข้าห้าคนดูผิด โอ้โห จากยี่สิบสี่ครับ เหลือเท่าไหร่ เหลือห้าปะ นี่ไง ด่านต่อไปนี่ตึงเลยนะคุณดู เนี่ยด่านสุดท้ายแหละ ขโมยหัวใจดวง นี่ มา เราจะต้องเป็น เอ็ม วี พี แมตช์นี้ เอาอะไรดี ผมขอไปไอ้นี่ละกัน Rider Kick อันนี้ยังไม่เคยลองอ่ะ เป็น skill ใหม่นะคนดูแบบว่าถ้าเราเล่นมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ ไป เฮ้ย หนีก่อน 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 มันให้ทำอะไร มา มา ก็คือเหมือนว่าให้ไล่ฆ่านะทุกคน ไล่ เหลือคนสุดท้ายคือชนะ ระเบิดไปแล้ว อือหือ อือหือ ระวัง ระวัง เฮ้ย เราได้ เราได้ นี่ยืนหรอ ไปหนึ่งดอก Rider Kick คืออะไรวะ เฮ้ย จะตกเอง เฮ้ย อ๋อ ย่อ ย่อตัว ย่อตัว เฮ้ย มันจะเอา มัน มันจะทำร้ายผม มันจะทำร้ายผม นี่ไง นี่ไง มันจะทำร้ายผม เก็บระเบิดก่อน เขาเก็บระเบิดก่อน ผมเหลือสามคนว่ะ เฮ้ย โอ้ย นี่คืออะไรวะ อ๋อ มันต้องไปอยู่ใกล้ๆนะ กระโดด กระโดดหลบกัน นี่ ได้ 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 ได้ปลาฉลามแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ปลาฉลามมาครับคุณดู โอ้ยเลือด ผมจะตายวะเนี่ย ใช่ผมตายได้เลยนะเนี่ย นี่ไงผมได้บอลแล้ว อ่ะจริงๆอ่ะบอลก็น่ากลัวนะเว้ย หน้าไง หน้าไง อืม นี่ไงเล่นโลกเกินไงเป็นไงล่ะ ว้ายเล่นโลกเกินเป็นไงครับตกตกเอง โอ้คนที่ได้ เอ็ม วี พี เป็นโอ้โหเราได้ที่สองคนดู อาจจะแบบว่าผมไม่ชินอันนี้ไม่ได้นะผมไม่ชินไงปกติเล่นกับคอมอะไรเงี้ย มา ของแล้วมันจะได้อะไรบ้างบ้างเนี่ย ไม่เป็นไรครับที่สองก็ถือว่ายังได้อยู่นะมันเราก็ไม่ยังติด top อยู่ โอ้ยเกือบได้แล้วป่ะเมื่อกี้นิดเดียวนิดเดียว นี่นะครับเกมก็จะประมาณนี้นะคนดูพวกพวก สิ่งของอะไรผมว่าเป็นเกมแบบข้ามเวลานะแล้วของแจกค่อนข้างเยอะนะครับแบบของฟรีสายฟรีมันไม่เอาตรงนะคนดูมันไม่ <laughs> เอามันเป็นเกมที่แบบไม่ต้องเติมเลยแบบแทบแทบไม่ต้องเติมเลยเพราะว่า มันถ้าใครอยากได้ชุดสวยๆก็ ถ้าใครอยากเติมเอาชุดสวยๆก็ได้นะครับหรือแบบจะรอรับกิจกรรมแจกก็ของแจกเยอะๆเยอะเหมือนกันนะครับคนดู มาพวกสกง skill เงี้ยเติมไม่มีผลนะเพราะว่าเติมมันเอาได้แค่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยละกันนะเนี่ยพวกชุดพวกอะไรนะครับคนดูแบบว่าใครอยากได้ชุดสวยๆเท่ๆเฟี้ยวๆต้องแบบอันนี้คือได้เลยนะใครก็ต้องเติมไงถ้าหรือแบบจะเก็บสายฟรีตามกิจกรรมก็ได้นะครับกิจกรรมก็แจกค่อนข้างเยอะและเล่นกับเพื่อนได้เลยนะผมว่า เล่นกับเพื่อนได้สนุกเลยคนดูจริงๆเป็นเกมฆ่าเวลาครับเป็นเกมผ่อนคลายแบบเครียดกับพวกแบบโฟฟง FIFA อะไรเงี้ยแล้วก็มาเล่นเงี้ยครับอย่าลืมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับคำพูดคำจาใดผิดพลาดขออภัยด้วยนะคนดูอย่าลืมกด sub ด้วยดูแต่ไม่กด sub ไม่น้อยใจนะนี่ อย่าลืมไปโหลดแล้วกันนะคนดูในทั้ง iOS และ Android ครับเป็นเกมข้ามเวลานะครับชื่อเกมว่า Party ไข่ Egg พี ที อะไรนั่นน่ะนั่นแหละ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ